ที่ผมจะเล่าวันนี้มันเป็นเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาเสียเงินไปหลายแสนมากกับ คลินิกดังมากด้วย ถ้าผมพูดชื่อทุกคนต้องรู้จักแน่นอน ขอมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ inbox นะครับของ คนไข้ท่านหนึ่งนะครับ คือช่วงที่ผ่านมาผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ทำแบบคอนเทนต์อะไรใด ๆ มากมาย แล้วก็ไม่ได้มีเวลามาก เพราะว่าแค่เข้าคลินิกแต่ละแบรนด์แต่ละที่เนี่ยก็คือกินเวลาไปแล้ว เห็นข้อความข้อความหนึ่งจริงๆ มีหลายข้อความแล้ว แต่ว่าไม่มีข้อความไหนที่สะดุดเท่ากับข้อความของ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเนี่ยประสบปัญหาสองเรื่องก็คือเรื่องของสิวกับเรื่องของฝ้าเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะมีปัญหาสิวกับฝ้า แล้วก็ผมเองคิดว่าหมอผิวหนังทุกคนหรือว่าเอ่อคลินิกทุกคลินิกที่คุณหมอตรวจก็จะต้องเจอสองปัญหาเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ที่ผมจะเล่าวันนี้มันเป็นเรื่องของน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาเสียเงินไปหลายแสนมากกับ คลินิกจริง ๆ ดังมากด้วย ถ้าผมพูดชื่อทุกคนต้องรู้จักแน่นอน ใจความสำคัญก็คือว่า เขาไปคลินิกคลินิกหนึ่ง แล้วก็มีชื่อโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่เอาไว้ใช้ในการรักษาฝ้าคลินิกเนี่ยมันดังอยู่สองโปรแกรม คือโปรแกรม รักษาหลุมสิวกับสองคือโปรแกรมรักษาฝ้าน้องคนเนี้ย เขาก็ไปรักษาฝ้า โดยการทำหัตถการแค่หนึ่งครั้ง สองแสนกว่าบาท มีสลิปมาให้ดูเรียบร้อย ข้อมูลทุกอย่างชัดเจนหมด สิ่งที่เขาทำคือเขาใช้คำพูดวิลิศมาหรามาก ฝังอย่างนั้นฝังอย่างนี้เข้าใต้ชั้นผิว แต่จริงๆ มันคือการรักษาด้วย พี อาร์ พี ครับ เอาเลือดไปปั่น เอาส่วนที่เป็นตัว platelet rich plasma เนี่ย มาใช้ในการฉีดเข้าผิว ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นหนึ่งใน alternative treatment นะ คือเป็นการรักษาหนึ่งในการรักษาฝ้าได้ แต่ไม่ใช่การรักษามูลค่า สองแสน กว่าบาทอะ แล้วคนไข้ก็ไม่หาย ไปอีกคลินิกหนึ่ง คนไข้มีปัญหาเรื่องสิวเนาะ คือคนไข้มีปัญหาทั้งสิวและฝ้านะครับ ไปอีกคลินิกหนึ่งซึ่งดังมากๆใน TikTok อะ แล้วสิ่งที่เขาทำคือคลินิกเนี้ย ไปฉีดฟิลเลอร์งานผิว ไม่รู้กี่ซีซีเยอะมาก ฉีด biostimulator ฉีดไหมน้ำ ฉีดนู่นนี่นั่น แล้วรู้ป่ะเหตุผลที่ใช้ในการบอกคืออะไร บอกว่าการฉีดสิ่งพวกเนี้ยจะทำให้คุณภาพผิวดีขึ้น โครงสร้างผิวดีขึ้น รูขุมขนจะกระชับขึ้น พอรูขุมขนกระชับขึ้น การอุดตันน้อยลง สิวอักเสบก็จะไม่ขึ้น เฮ้ย คุณอยากได้เงินอะไรขนาดนั้นอ่ะ น้องเขาเป็นสิวอ่ะ การรักษาสิวมันชัดเจนมาก เอาจริงๆคือคุณไม่ต้องเรียนจบผิวหนังก็ได้ หกปีมันก็มีชัดเจนว่าการรักษาสิวคือมียากินยาทา ถ้าจะมีความจำเป็นจริงอักเสบจริงก็ยาฉีด alternative ก็อาจจะเป็นเลเซอร์ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเอาฟิลเลอร์งานผิวฉีดให้เขาหมดไปอีก สองแสน กว่าบาท น้องไม่มั่วนะครับ เพราะผมเห็นบิลทุกฉบับทุกใบ จริงๆไม่ทุกใบด้วยน้องเอามาให้ดูแค่บางส่วนแล้วรู้สึกว่า โห จิตใจมันทำได้ไงวะ คือเขา suffer กับเรื่องของปัญหาผิวของเขาแล้วอะสิ่งที่คุณเล่นกับ pain point ของคนคนหนึ่งคือการที่ทำไงก็ได้ให้เขาอะเสียเงินเยอะที่สุดกับคุณน่ะ คือตัวเองไม่รวยขึ้นหรอก แล้วเผลอๆจริงๆอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตัวเองทำอะมันผิด คือผมเข้าใจนะว่าบางคลินิกอะเขาอาจจะไม่ได้มีเครื่องมากมายมหาศาลในการที่จะแก้ปัญหาที่หลากหลายมากๆ เขาอาจจะมีกลุ่มยาฉีด ซึ่งมันเข้าถึงง่ายกว่า มันไม่ต้องลงทุนมากกว่า แต่การพยายามจะ force ทุกอย่างเพื่อจะหรือไปสร้างหลักการมโนจิตอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะพยายามเอายาฉีดของคุณเนี่ยไปแก้ปัญหาคนไข้หรือพยายามไปเชื่อมโยงให้เขารู้สึกว่ามันแก้ปัญหาได้โดยที่มันแก้ปัญหาจริงๆไม่ได้อะคุณต้องละอายนิดนึงหรือว่าคุณต้องรู้สึกผิดบาปนิดนึงในการที่จะพูดอะไรเหล่านั้นออกไปอะคิดในอีกแง่มุมอะครับว่าอาจจะรวยแค่แป๊บเดียวอะแต่ว่าท้ายสุดอะมันมันไม่น่าจะมีความสุขได้ คุณไม่น่าจะนอนหลับได้ คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็น มันเป็นสิ่งที่คนเป็นหมอดีๆไม่ควรทำอะครับ